ตัดสินใจได้โดยไม่ต้องตัดสินคน ในชีวิตประจำวันเราต้องเผชิญกับการตัดสินใจนับครั้งไม่ถ้วนทั้งเรื่องเล็กน้อยเช่น จะกินอะไรดีไปทางไหนไปจนถึงเรื่องใหญ่ เช่นจะอยู่หรือไปจะให้อภัยหรือเดินจาก จะร่วมงานกับใครหรือจะวางมือจากบางความสัมพันธ์ หลายครั้งที่เราต้องตัดสินใจ เรากลับเผลอไปตัดสินคนโดยไม่รู้ตัว เราบอกกับตัวเองว่า เขาไม่ดี เขาไม่จริงใจ เขาเห็นแก่ตัว แล้วก็ใช้สิ่งนั้นเป็นเหตุผลในการตัดสินใจบางอย่างเช่นเลิกคบเลิกช่วยหรือเลิกให้โอกาส แต่ในทางธรรมการตัดสินใจไม่จำเป็นต้องมีความเกลียด การวางมือไม่จำเป็นต้องมีความโกรธการจากไปไม่จำเป็นต้องมีความรังเกียจ ความต่างระหว่างการตัดสินใจกับการตัดสินคน การตัดสินใจเป็นกระบวนการภายในของเรา เป็นการพิจารณาว่าสิ่งใดเหมาะสิ่งใดไม่เหมาะสำหรับชีวิตเราในขณะนี้ แต่การตัดสินคนเป็นการโยนความผิดโยนคุณค่าไปไว้ที่อีกฝ่าย เป็นการบอกว่าเธอผิดฉันถูก หรือเธอแย่ฉันเลยต้องทำแบบนี้ เราอาจรู้สึกว่าเพื่อนบางคนมักไม่รักษาคำพูด เราอาจตัดสินใจว่าจะไม่ไว้ใจเขาเรื่องสำคัญอีกต่อไป แต่เรายังสามารถรักษาน้ำใจและไม่พูดว่าเธอมันเชื่อถือไม่ได้ หรือบางครั้งเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เราอาจตัดสินใจเดินออกมา โดยไม่ต้องกล่าวโทษว่าอีกฝ่ายเป็นคนเลวหรือไม่มีหัวใจ เพราะการตัดสินคนคือการแบก การตัดสินคนบ่อยๆ ทำให้เรากลายเป็นคนขุ่นเคืองโดยไม่รู้ตัว เรากลายเป็นคนที่ใช้มุมมองตัวเองเป็นศูนย์กลางของความถูกผิด และสุดท้ายเราก็ทุกข์เพราะการแบกความรู้สึกเหล่านั้นไว้ ในขณะที่การตัดสินใจโดยไม่ตัดสินคนเป็นการวางน้ำหนักลงจากใจ เราทำเพื่อดูแลตัวเองโดยไม่ต้องทำร้ายใจของใคร เราปกป้องชีวิตของเรา โดยไม่ต้องไปทำลายชีวิตของอีกคน การเจริญสติช่วยให้เราแยกสองสิ่งนี้ออกจากกัน พระพุทธเจ้าสอนเรื่อง สัมมาทิฏฐิหรือการเห็นถูก และสัมมาสังกัปปะ หรือการคิดถูก คิดชอบ การตัดสินใจโดยไม่ตัดสินคนเป็นผลของการฝึกใจให้เห็นตามความเป็นจริง คือเห็นว่าเขาเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ เขาแย่ เห็นว่าเขาทำเช่นนี้ ไม่ใช่ เขาไม่มีค่า การเห็นอย่างนี้ต้องอาศัยความรู้ตัวและความเมตตาในใจ เห็นเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่ตัวร้ายในละครชีวิตของเรา บางคนเข้ามาทำให้เราผิดหวัง บางคนเข้ามาทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัย บางคนทำร้ายเราโดยไม่รู้ตัวหรืออาจรู้ตัวก็ได้ แต่เราก็สามารถตัดสินใจถอยออก โดยไม่ต้องสรุปว่าเขาเป็นคนไม่ดี เราอาจไม่ต้องให้เขาอยู่ในชีวิตอีกต่อไป แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องปิดใจกับความเมตตา ชีวิตไม่ใช่การแบ่งขาวดำแต่คือการเห็นความจริงอย่างไม่แบก เมื่อเราฝึกที่จะตัดสินใจอย่างสงบ โดยไม่โยนความผิดให้ใคร เราจะเริ่มเข้าใจว่าทุกคนมีเหตุของเขา ทุกการกระทำมีเบื้องหลังมีความกลัวมีความไม่รู้มีบาดแผล เราไม่จำเป็นต้องเอาทุกสิ่งเข้ามาแบกไว้ในใจ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องผลักไสใครด้วยความเกลียดชัง การตัดสินใจได้โดยไม่ต้องตัดสินคน คือการใช้ปัญญาแทนอารมณ์ คือการเลือกทางเดินชีวิตโดยไม่ต้องเหยียบย่ำหัวใจของใคร มันคือการเติบโตทางใจ เป็นการเดินบนเส้นทางธรรมอย่างมีความอ่อนโยน ต่อทั้งตัวเราและต่อผู้อื่น เมื่อทำได้เช่นนี้เราจะเบาขึ้นสงบขึ้นและเป็นอิสระขึ้น เพราะเราไม่ได้ตัดใครออกจากใจ แต่เราเพียงแค่เดินคนละทางด้วยความเข้าใจและความเมตตา ตัดสินใจอย่างมีสติไม่ใช่ตามอารมณ์ เสี้ยววินาทีที่เปลี่ยนชีวิต ชีวิตของเราคือผลรวมของการตัดสินใจในทุกๆวันบางการตัดสินใจเหมือนเล็กน้อย แค่จะกินอะไรเดินทางยังไงแต่บางการตัดสินใจกลับกลายเป็นจุดหักเขิงชีวิตเช่น จะลาออกไหม จะให้อภัยไหม จะเลือกเดินต่อหรือพอแค่นี้ สิ่งที่น่าแปลกคือหลายครั้งการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตกลับเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เรา ไม่อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง คือไม่ได้มีสติแต่ตัดสินใจเพราะอารมณ์ครอบงำเช่น ความโกรธความกลัวความอยากความเครียดความกดดัน หรือแม้แต่ความหลงในสิ่งที่ยังมองไม่เห็นให้ครบถ้วน เราจึงจำเป็นต้องเรียนรู้ว่าการตัดสินใจที่ดีไม่ใช่การรีบตัดสินใจให้เร็วที่สุด หรือทำตามความรู้สึกแรงกล้าที่เกิดขึ้นฉับพลันแต่คือการตัดสินใจด้วยสติคือการมีพื้นที่ให้ใจได้คิดเห็นและเข้าใจก่อนจะลงมือทำ อารมณ์เป็นของชั่วคราวแต่ผลลัพธ์อาจถาวร ธรรมชาติของอารมณ์คือมาเร็วและไปเร็ว โกรธมาแล้วก็หายดีใจพุ่งขึ้นแล้วก็จางลง เสียใจหนักหนาก็ผ่อนเบาเมื่อเวลาผ่านไปแต่การตัดสินใจในช่วงที่ใจไม่มั่นคงกลับทิ้งร่องรอยไว้ยาวนาน ตัวอย่างเช่นการพูดคำแรงๆออกไปในขณะที่โกรธแม้อารมณ์โกรธจะจางหายไปในเวลาไม่นาน แต่คำพูดนั้นอาจฝังอยู่ในใจคนฟังไปตลอดชีวิต สติจึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราถามตัวเองว่า นี่คือการตัดสินใจจากความเข้าใจหรือความขุ่นมัว นี่คือสิ่งที่เราจะยังเห็นว่าดีอยู่ไหม ถ้าอารมณ์เราสงบลง หากเรารออีกนิดนิ่งอีกหน่อย อาจเห็นมุมที่ต่างไปจากตอนที่ใจกำลังรุ่มร้อน สติไม่ใช่การหนีอารมณ์แต่คือการอยู่กับมันอย่างรู้เท่าทัน หลายคนเข้าใจผิดว่าสติคือการทำตัวไร้อารมณ์หรือกดความรู้สึกไว้ แต่แท้จริงแล้วสติคือการรับรู้อารมณ์อย่างตรงไปตรงมาและไม่ตกเป็นทาสของมัน เมื่อเรารู้ว่าตอนนี้กำลังโกรธ ก็ไม่ต้องรีบทำอะไรแค่รู้เท่านั้นเอง เมื่อเรารู้ว่ากำลังอยากได้สิ่งนั้นจนใจสั่น ก็ให้รู้ไปตรงๆว่าใจสั่น ไม่ต้องรีบซื้อไม่ต้องรีบคว้า ความรู้ตัวเช่นนี้ช่วยให้เราหยุดได้แม้เพียงหนึ่งลมหายใจ ซึ่งอาจเพียงพอที่จะเปลี่ยนใจเปลี่ยนชีวิต ทางสายกลางของการตัดสินใจ การตัดสินใจด้วยสติไม่ได้หมายความว่า เราต้องรอให้ใจนิ่งเหมือนพระอรหันต์จึงจะกล้าตัดสินใจ แต่หมายถึงการรู้เท่าทันตนเองก่อน รู้ว่าอะไรคือแรงผลักดันเบื้องหลัง พระพุทธเจ้าตรัสถึงทางสายกลางไว้ว่าเป็นหนทางที่พ้นทุกข์ ในการตัดสินใจเช่นกันทางสายกลางคือไม่ตามใจ อารมณ์ จนเกินไปและไม่เพิกเฉยจนไม่กล้าตัดสินใจเลย เราจึงสามารถฝึกการตัดสินใจที่พอดีไม่รีบเร่งเพราะกลัวพลาด ไม่ฝืนทำเพราะกลัวเสียหน้าและไม่เพิกเฉย เพราะกลัวผลลัพธ์แต่เดินหน้าด้วยความเข้าใจและเมตตาต่อตนเอง สติคือพื้นที่แห่งอิสรภาพ ทันทีที่เรามีสติเราจะเห็นว่า เรามีทางเลือก ไม่จำเป็นต้องพูดแรงๆเมื่อโกรธ ไม่จำเป็นต้องซื้อของเพราะความอยากวูบหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องตัดสินใครเพียงเพราะเขาทำให้เราหงุดหงิด สติช่วยให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราต้องทำอาจไม่ใช่จริงๆ มันแค่ความรู้สึกว่าอยากทำเท่านั้นเอง พอมีสติเราก็มีพื้นที่ให้ใจพิจารณา พอพิจารณาเราก็มีโอกาสเลือกสิ่งที่ดีต่อใจระยะยาว นี่แหละคืออิสรภาพไม่ใช่อิสระที่จะทำตามอารมณ์แต่คืออิสรภาพจากการตกเป็นทาสของมัน ตัดสินใจอย่างมีเมตตา ท้ายที่สุดการตัดสินใจที่มีสติจะพาเราไปสู่การตัดสินใจที่มีเมตตา ด้วย เมตตาต่อตนเองที่ไม่ทำอะไรให้ตัวเองทุกข์ในระยะยาว เมตตาต่อผู้อื่นที่ไม่ใช้คำหรือการกระทำที่เบียดเบียนเขาแม้ในยามโกรธ และเมตตาต่อชีวิตที่เราเลือกอย่างมีความหมาย ไม่ใช่เพราะเผลอไผล เพราะชีวิตไม่ได้เรียกร้องให้เราตัดสินใจถูกต้องเสมอ แต่ชีวิตต้องการให้เราตัดสินใจด้วยความเข้าใจและพร้อมเรียนรู้จากผลลัพธ์นั้นอย่างมีสติ เมื่อเราหยุดและหายใจเพียงหนึ่งครั้งก่อนตัดสินใจเราอาจไม่เปลี่ยนโลกทันที แต่เราได้เปลี่ยนวิธีที่เราอยู่กับโลกอย่างมีสติไม่ใช่ตามอารมณ์ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เบากว่าสงบกว่าและงดงามกว่าที่เคย การวางใจในสิ่งที่เลือกโดยไม่รู้สึกผิด ชีวิตของเราล้วนเต็มไปด้วยทางแยกน้อยใหญ่ บางทางแยกก็ง่ายที่จะตัดสินใจ แต่บางทางก็ช่างยากเย็นเหลือเกิน เพราะมันมีบางอย่างที่เราต้องละ บางอย่างที่เราต้องเลือก และบางครั้งสิ่งที่เราเลือกอาจไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดในสายตาคนอื่น แม้กระทั่งในสายตาของตัวเราเองในวันหลัง สิ่งที่ตามมาเสมอในกระบวนการเลือกก็คือ ความรู้สึกผิด โดยเฉพาะเมื่อสิ่งที่เราเลือกไม่ได้นำไปสู่ผลลัพธ์ที่งดงาม หรือเมื่อสิ่งที่เราละทิ้งไว้เบื้องหลังมันกลายเป็นสิ่งที่เราคิดถึง เราจะเผลอถามตัวเองซ้ำๆว่า ถ้าวันนั้นเราเลือกอีกทางหนึ่งล่ะ ถ้าเรากล้ากว่านี้หรืออดทนมากกว่านี้จะเป็นอย่างไร และนั่นแหละคือความลังเลที่ย้อนกลับมาทำร้ายใจเราในภายหลัง วางใจไม่ใช่การนิ่งเฉย การวางใจในสิ่งที่เราเลือกไม่ได้หมายถึงการไม่คิดไม่ไตร่ตรอง แต่หมายถึงการเข้าใจ ว่า ในเวลานั้นเราทำดีที่สุดแล้ว เราคิดรอบด้านเท่าที่คิดได้ เราฟังหัวใจตัวเองเท่าที่ฟังเป็น เราตัดสินใจด้วยความรู้ความสามารถความกล้าหาญที่เรามีในขณะนั้น เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะค่อยๆปล่อยวางความรู้สึกผิดที่แบกไว้ ไม่ใช่เพราะเราไม่เคยทำผิดพลาด แต่เพราะเราเริ่มเข้าใจว่า มนุษย์ทุกคนล้วนทำดีที่สุดตามสติที่มีณขณะนั้น และเมื่อเวลาผ่านไปเราอาจเปลี่ยน แต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องกลับไปลงโทษตัวเองในอดีต ความรู้สึกผิดมีประโยชน์หากใช้ให้เป็น ธรรมะไม่เคยสอนให้เราหนีความรู้สึก หากแต่สอนให้อยู่กับความรู้สึกอย่างมีสติ ความรู้สึกผิดในตัวมันเองไม่ใช่สิ่งเลวร้าย มันคือสิ่งที่สะท้อนว่าเรายังมีหัวใจ แต่ถ้าเราใช้มันผิด มันจะกลายเป็นพันธนาการ ถ้าเราใช้ความรู้สึกผิดเพื่อย้อนมาพิจารณาตนเองด้วยความเมตตา มันจะกลายเป็นบทเรียนที่งดงาม แต่ถ้าเราใช้ความรู้สึกผิดเพื่อขุดหลุมให้ตัวเองจมอยู่กับอดีต มันจะกลายเป็นแรงถ่วงที่จะทำลายความมั่นใจ เพราะฉะนั้น วางใจในที่นี้หมายถึง การปล่อยให้หัวใจได้มีที่ยืนในปัจจุบัน ไม่ใช่ปล่อยให้มันจมอยู่ในอดีตที่แก้ไขไม่ได้ ธรรมะของการเลือก ในพระไตรปิฎกมีตัวอย่างมากมายที่แสดงถึงการเลือก แม้แต่พระพุทธเจ้าเองท่านก็เคยมีทางเลือก ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในวังหรือออกบวช การโปรดบุคคลบางกลุ่มก่อนหรือหลัง แม้แต่ในพุทธประวัติก็มีเหตุการณ์ที่พระองค์ต้องยอมรับผลของการเลือกอย่างสงบ นี่คือการสอนโดยพฤตินัยว่า ชีวิตไม่เคยมีคำตอบเดียว แต่ธรรมะมีไว้ให้เราเข้าใจเหตุปัจจัยของการเลือก และเรียนรู้จากมันอย่างมีปัญญา ไม่ต้องถูกใจใครแค่เข้าใจตัวเอง ความรู้สึกผิดบางครั้งไม่ได้เกิดจากการเลือกที่ผิด แต่มาจากการไม่ถูกใจใครบางคน สังคมหรือแม้แต่ครอบครัว แต่เราไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนพอใจ เพราะนั่นไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง หากเรายึดถือแต่ความคาดหวังของผู้อื่น เราจะไม่มีวันได้ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง แต่หากเรากลับมารู้ใจและเมตตาใจของตนเอง แม้จะมีใครบ่นหรือแม้แต่ใจเราจะหวั่นไหวในบางวัน เราก็ยังจะอยู่กับตัวเองได้โดยไม่ต้องฝืน ข้อสุดท้ายที่อยากฝากไว้ การให้อภัยตัวเองคือการปฏิบัติธรรม ไม่ใช่แค่การสวดมนต์นั่งสมาธิ แต่การเข้าใจตัวเองและปล่อยให้ใจได้หายใจ โดยไม่จองจำกับอดีต คือการฝึกตนอย่างลึกซึ้งที่สุด วางใจในสิ่งที่เลือก แม้ไม่ใช่ทางที่ดีที่สุด แต่ถ้ามันคือทางที่เรากล้าก้าวเดิน นั่นแหละมันมีคุณค่าในตัวมันเอง ขอให้ใจของคุณได้หยุดพักจากการโทษตัวเอง และเริ่มต้นอีกครั้งด้วยความเข้าใจ ธรรมะไม่ได้สอนให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่สอนให้เรายอมรับได้แม้ชีวิตจะไม่สมบูรณ์เลยก็ตาม ทางสองแพร่งของจิตใจ ในทุกการตัดสินใจของชีวิตเรามักยืนอยู่บนทางแยกระหว่าง ความเมตตา กับความกลัว แม้บางครั้งจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่นการเลือกจะพูดหรือเงียบ การยอมให้อภัยหรือถือโทษการยื่นมือช่วยเหลือหรือหันหลังหนี แต่สิ่งเหล่านี้กลับสะท้อนจิตใจเราอย่างลึกซึ้งว่า เราใช้ความกลัวเป็นแรงผลักหรือความเมตตาเป็นแรงนำ การเลือกจากความกลัวมักทำให้เรารู้สึกปลอดภัยชั่วคราว แต่ในระยะยาวกลับเต็มไปด้วยความกังวลพรากความสงบไปอย่างเงียบๆในขณะที่การเลือกจากความเมตตาอาจทำให้เราเปราะบาง แต่กลับนำพาความอ่อนโยนความเข้าใจและการเยียวยาลึกๆมาสู่ทั้งตนเองและผู้อื่น ความกลัวแรงผลักที่แฝงความรุนแรงในจิต ความกลัวมีหลายรูปแบบกลัวการถูกปฏิเสธกลัวการสูญเสียกลัวว่าเราจะไม่ดีพอ มันกระซิบในใจว่าอย่าทำเลยเดี๋ยวเจ็บอย่าไว้ใจใครเดี๋ยวโดนหักหลังหรือ ถ้าช่วยเขาเราอาจลำบากเอง เมื่อความกลัวครอบงำการกระทำของเราจึงไม่ออกมาจากความเข้าใจแต่เป็นการพยายามเอาตัวรอดบางครั้งเราจึงเลือกเงียบแทนที่จะพูดความจริงเลือกปิดใจแทนที่จะให้อภัย หรือเลือกทำร้ายก่อนเพราะกลัวจะถูกทำร้าย ธรรมสอนว่าจิตที่หวาดกลัวไม่สามารถเห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง เมื่อเราดำรงอยู่ในความกลัวเราย่อมมองโลกด้วยความบิดเบี้ยวไม่เห็นคุณค่าความงามของมนุษย์ที่แท้จริง และที่สำคัญเราไม่เห็นความงดงามในตัวเราเองด้วย ความเมตตาพลังแห่งความกล้าหาญที่แท้จริง ตรงกันข้ามกับความกลัวความเมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือพลังอันอ่อนโยนที่กล้าหาญที่สุด มันคือการเลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยความเกลียดแม้จะถูกทำร้าย คือการยื่นมือออกไปแม้รู้ว่าอาจถูกปฏิเสธ คือการให้อภัยแม้จะยังมีรอยแผลในใจ ความเมตตาไม่ใช่การยอมแพ้แต่มันคือการเห็นว่าทุกคนล้วนมีเหตุปัจจัยเบื้องหลังการกระทำ และเราสามารถเลือกที่จะไม่เพิ่มความทุกข์ในโลกนี้อีก เมื่อเราตัดสินใจจากความเมตตาจิตใจจะเบาสบายไม่ค้างคาไม่ผูกเวร เราจะเริ่มเข้าใจว่าความรักความเมตตาไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่สมควรได้รับเท่านั้น แต่มีไว้เพราะมันคือธรรมชาติแท้ของใจที่ตื่นแล้ว การสังเกตต้นตอของการเลือก ก่อนจะลงมือทำอะไรลองหยุดสักนิดถามใจว่า เรากำลังเลือกจากความกลัวหรือจากความเมตตา หากคำตอบคือ กลัวถูกมองว่าอ่อนแอ กลัวว่าเขาจะไม่เปลี่ยน กลัวว่าจะไม่เหลืออะไรเลย นั่นคือเสียงของความกลัว แต่ถ้าใจเราบอกว่า เราอยากให้เขาได้มีโอกาส เราอยากจบวงจรแห่งการตอบโต้ เราอยากเป็นความสงบหนึ่งในโลกที่สับสน นั่นคือเสียงของความเมตตา การฝึกสังเกตเช่นนี้ทำให้เราค่อยๆตื่นจากความหลงและกลับมามีสติ เลือกด้วยความตระหนักรู้ไม่ใช่ด้วยแรงกระตุ้นของอารมณ์ ความเมตตากับตนเองจุดเริ่มต้นของทุกการเปลี่ยนแปลง หลายครั้งที่เรายากจะเมตตาคนอื่น เพราะเรายังไม่เคยเมตตาตัวเองอย่างแท้จริง เรายังตัดสินตนเองจากความผิดพลาดเล็กๆ ยังโกรธตัวเองจากอดีตที่แก้ไขไม่ได้ ยังกลัวว่าจะไม่มีใครรักเราถ้าเราไม่สมบูรณ์แบบ การเริ่มต้นจากความเมตตาต่อตัวเองจึงสำคัญ มันคือการยอมรับความไม่สมบูรณ์ด้วยใจอ่อนโยน คือการให้อภัยตัวเองในสิ่งที่เราไม่รู้ในวันนั้น และคือการเลือกอยู่กับตัวเองด้วยความเข้าใจแทนที่จะบังคับดุด่าหรือเร่งให้ดีขึ้น เมื่อเรายอมรับตัวเองได้เราจึงจะมีที่ว่างในใจให้คนอื่นอย่างแท้จริง เพราะความเมตตาเริ่มต้นจากการเห็นคุณค่าของตนเองก่อนเสมอ เส้นทางของจิตใจที่เป็นอิสระ ชีวิตคือการเลือกในทุกขณะ เลือกจะพูดหรือเงียบเลือกจะเปิดหรือปิดเลือกจะรักหรือกลัว หากเราเริ่มฝึกเลือกจากความเมตตาแม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน เราจะพบว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องวุ่นวายเท่าที่คิด เพราะหัวใจที่เต็มไปด้วยเมตตานั้นจะไม่หวั่นไหวง่ายต่อโลกภายนอก ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จิตที่เปี่ยมเมตตาไม่มีเวรไม่มีภัยมีแต่ความผาสุกและความเป็นอิสระ ในโลกของความขัดแย้งความคิดเห็นต่างหรือแม้แต่ความเข้าใจไม่ตรงกัน เรามักมีความโน้มเอียงที่จะหาฝ่ายผิดเสมอเหมือนกับว่าการจะยืนยันความถูกต้องของเรา จำเป็นต้องมีใครสักคนที่ผิดเพื่อใช้เป็นเครื่องยืนยันว่าทางของเรานั้นถูก จริง แต่ในความเป็นจริงโดยเฉพาะในมุมมองของธรรมะทางที่ถูกไม่จำเป็นต้องมีคนผิดอยู่เสมอไป ความถูกต้องไม่ใช่การเอาชนะ เมื่อเราบอกว่าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งถูกต้อง นั่นหมายความว่าเราทำสิ่งนั้นสอดคล้องกับหลักของเหตุและผล ความกรุณาและปัญญาไม่ใช่ทำเพื่อให้เหนือกว่าใคร หรือทำเพื่อชี้นิ้วว่าอีกฝ่ายนั้นผิดพลาดอย่างไร หลายครั้งที่เรายืนอยู่บนเส้นทางที่ถูกแต่ก็ยังสามารถยอมรับและเข้าใจความคิดหรือการกระทำของผู้อื่นได้ แม้เขาจะคิดไม่เหมือนเราแม้เขาจะเลือกอีกทางหนึ่งเพราะความถูกไม่ได้มีแค่แบบเดียว และคนก็มีภูมิหลังประสบการณ์ความเชื่อและบทเรียนชีวิตต่างกัน ธรรมะไม่สอนให้ตัดสินแต่สอนให้เข้าใจ ในทางพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงเน้นการพิจารณาด้วยสติและปัญญา ไม่ใช่ด้วยอคติหรืออารมณ์ถ้าใครทำผิดก็คือทำผิดในระดับของเหตุผล แต่ไม่จำเป็นต้องเหมารวมว่าเขาเป็นคนผิดตลอดไป เพราะมนุษย์เราเปลี่ยนแปลงได้เจริญขึ้นได้พัฒนาได้และบางครั้งคนที่เรามองว่าผิดวันนี้ อาจกลายเป็นคนที่ให้บทเรียนที่มีค่าที่สุดแก่เราก็ได้ ทางที่ถูกคือทางที่ไม่สร้างศัตรู ผู้ที่มีปัญญาในการดำเนินชีวิตย่อมรู้ว่าการรักษาความถูกต้องโดยไม่ทำร้ายใจผู้อื่น ไม่เหยียบย่ำหรือกดทับความรู้สึกของใครคือทางที่งดงามและมั่นคงที่สุด หลายครั้งเราอาจจะถูกในข้อเท็จจริงแต่ถ้าความถูกนั้นกลายเป็นคำพูดที่แหลมคม เจ็บปวดหรือมีเจตนาทิ่มแทงมันก็ไม่ต่างจากการใช้อาวุธแห่งความถูกต้องไปทำร้ายจิตใจผู้อื่น ซึ่งสวนทางกับหลักเมตตาในทางธรรม ความเห็นต่างไม่เท่ากับความผิด เราสามารถยืนหยัดในสิ่งที่เราเชื่อว่าถูกโดยไม่ต้องตัดสินว่าอีกฝ่ายผิด เราสามารถเคารพความต่างโดยไม่ลดคุณค่าของตนเอง และยังสามารถเรียนรู้จากกันได้แม้จะไม่ได้คิดเหมือนกัน เพราะธรรมะไม่ได้ต้องการให้เราชนะใครแต่อยากให้เราชนะความยึดมั่นถือมั่นในใจของตนเองต่างหาก ในธรรมชาติไม่มีสิ่งใด ผิด หรือถูกอย่างเด็ดขาดต้นไม้ที่เติบโตช้าไม่ได้ผิดอะไร มันแค่ต้องใช้เวลาของมัน ฝนที่ตกไม่ตรงตามฤดูกาลก็ไม่ใช่สิ่งผิด เพราะธรรมชาติมีเหตุและผลซับซ้อนเกินกว่าที่ใจของคนจะเข้าใจได้เสมอ เช่นเดียวกันกับชีวิตมนุษย์บางคนเรียนรู้ บางคนเรียนรู้ช้าบางคนผิดซ้ำผิดซาก เพราะยังมองไม่เห็น แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ทางที่ถูกไม่จำเป็นต้องมีคนผิด เพราะความถูกที่แท้จริงนั้นคือทางแห่งเมตตาปัญญาและการไม่ตัดสินใคร คือการอยู่ในเส้นทางของความจริงโดยไม่ทำร้าย คือการยอมรับว่าแม้เราจะเดินคนละทางแต่ก็อาจมุ่งไปสู่แสงสว่างเดียวกัน และที่สำคัญที่สุดคือการเข้าใจว่า ความถูกต้องที่ปราศจากความกรุณาอาจไม่ใช่ทางของธรรมเลยก็ได้